สวัสดีครับครับวันนี้ผม WutJC บูรพาครับวันนี้ก็ พาเพื่อนๆมากลางแดดอีกแล้วฮะมา สวนผสมของพี่มะวันนี้ก็พามาชมพอดีเขากำลังให้น้ำผมเลยมาเก็บ ภาพ การให้น้ำแบบเทปน้ำพุ่งโดยที่เขาไม่ใช้น้ำเหวี่ยงนะแต่ว่าเดี๋ยวอนาคตอาจจะใช้น้ำเหวี่ยงมินิก็จะเป็นตัวนี่ฮะเขาเดินกลางนะฮะเป็น ท่อ2นิ้วเมนเลยนะอันนี้ใช้เครื่องอยู่เครื่องบิ๊กแล้วก็เป็นท่อน่าจะประมาณ6ขุนนะเป็นสายน้ำพุ่งฮะ6หรือ4ไม่รู้น่าจะ4 4ขุน <laughs> ไม่มั่นใจเหมือนกันนี่ฮะแต่เขาจะให้น้ำอย่างนี้เลยนี่ฮะมันจะเป็นฝอยๆอย่างนี้เลย มองในกล้องไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านี่ฮะน้ำจะออกเป็นฝอยๆเล็กๆเลย ก็จะมีฝรั่งมีทุเรียนเนี่ยที่ให้อยู่นี่ฮะแล้วก็จะมี พริก ข้างๆแล้วก็มีมะละกออยู่ตรงกลางนี่ฮะเดี๋ยวพาเพื่อนๆดูนี่เขาใส่หลายประตูนะโซนนี้ของเขาถึงนู่นเลยฮะ นี่ฮะตามท่อไปเลยอันนี้ยกลูกฟูกแบบ เล็กๆฮะตอนนี้ฮะแล้วก็นู่น เปิดเป็นโซนไปเลยฮะดูเดี๋ยวผมจะพาไปดูแหล่งน้ำ ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่ เป็นการให้น้ำแบบระบบน้ำพุ่งนี่ก็ถือว่าให้กับสวนขนาดนี้ได้เหมือนกันนะฮะ เขาก็เปิดได้นานเนี่ยแล้วความชุ่มชื่นเนี่ยผมสังเกตดูในความชุ่มชื่น จะเยอะนี่ฮะทั้งแปลงเลยมันจะชุ่มชื่นไปหมดทั้งหมดนี่เลยฮะเนี่ย จะมองเห็นฝอยหรือเปล่า <laughs> เดี๋ยวถ้ามองตรงกลางเนี่ยฮะมันจะแตกไปทางซ้ายฝาอย่างนี้เลย แต่ว่าตรงกลางก็ได้น้ำฮะมันจะมีฝอยออกมาฮะได้น้ำนะฮะ ก็ถือว่าสวยเลยนะผมว่าโอเคเลย เพราะมันจะมีฝอยๆนี่ฮะ ได้น้ำดีมากเลย ก็เป็นแนวทาง ให้ FC ถ้า เดินสายแบบน้ำพุ่งนี่ก็ถือว่าประหยัดต้นทุนไปได้นะ ในระยะ 2-3 ปีฮะ 2-3 ปีแต่หลังจากนั้นเราก็อาจจะใส่เจาะเนี่ยเจาะเห็นพี่เขาบอกว่าเจาะเป็นหัวมินิสปริงเนี่ยใส่ช่วงนี้ได้เจาะหัวใส่ได้นี่ฮะเนี่ยมันจะออกอย่างนี้เลยดูน้ำมากเหมือนกันเนี่ย น้ำเจิงเลยนะแต่ที่โคน อย่างเงี้ยถ้าไม่ได้น้ำพี่เขาบอกเขาเจาะด้านล่างเจาะด้านล่างท่อ เดี๋ยว พี่มาเขาบอกเขาจะเจาะด้านล่างท่อแล้วน้ำมันจะไหลลงโคนมาดีเลยเอาเข็มตุ๊จะด้านล่างมันก็จะออกเลย นี่ฮะอันนี้เป็นแหล่งน้ำของเขาแล้วก็นู่นเครื่อง ท่อ2 นิ้ว3 นิ้วใช่ไหม ของพี่
เครื่อง3 นิ้วครบ
อ๋อ แล้วตรงกลางที่พี่ว่าไอ้น้ำ ตรงนี้ใช่ไหมถ้าเรายืนกลางอ่ะน้ำจะออกซ้ายฝาอย่างนี้ใช่ไหม
ต้องไปถ่ายด้านโน้นมันจะเห็นชัดเพราะมันย้อนอันนี้ย้อนแสง
แล้วตรงต้นเนี่ยพี่ก็คือเจาะที่ข้างล่างใช่ไหม
ตรงต้นเจาะให้มันเข้าโคน
อ๋อเจาะให้เข้าโคนเนี่ยมันก็ได้แล้วทุเรียนก็แตกดีนะ
แล้วตัวไหนมัน ตัวไหนมีปุ่มมันก็น้ำมันก็ปุ่มชนพุ่ม
อ๋อมันก็พุ่งชนพุ่มอันไหนนั่นแล้วก็เจาะใต้โคนมันก็จะชื้น
ไปเนี่ย ใช่ใช่
นี่ฮะ
แล้วเดี๋ยวจะลองแปลงด้วยหัวหวีมินิตัวเล็กๆใส่ที่โคน
เดี๋ยวลองแปลงเป็นหัวอีหวีมินิใส่ที่โคนใช่ไหม
ใช่ใช่
นี่ฮะนี่ฝรั่งก็ออกดอกแล้ว
ลองทดลองใส่ ดู ลองทดลองอันนู้นดูแล้ว
เวลาตัดหญ้าของพี่ก็จะดึงพับกลับมาเลยดึงสายกลับแล้วก็ตัดเลยสะดวกแล้วหลังจากนั้นก็ดึงยืดใหม่
ดึงสาย ดึงสายกลับมา ใช่ใช่ใช่
อาจจะ ไม่สะดวกสำหรับคนที่ทำแบบแปลงใหญ่ แต่ถ้าแปลงนี่ก็ ถือว่าโอเคนะปลูกหลายอย่างเนี่ยก็ดึงไปดึงมา
ก็จะเดินสาย
ใช่
มีมะละกอมีฝรั่งอะไรก็
แต่มันก็ไม่ได้ยากอะไรเพราะเราก็ทำสวนอยู่แล้วฮะแต่ว่ามันก็ลดต้นทุนได้อย่างเงี้ยฮะก็ถือว่า เป็นอะไรที่น่าสนใจเหมือนกันสำหรับ เทปน้ำพุ่งกับ สวน ผสมในแนวนี้แล้วก็มันลดต้นทุนเรื่องการเดินท่อใช่ไหม
ใช่
พอม้วนหนึ่งนี่เป็น100 เมตรเนาะ
ม้วน ม้วนหนึ่ง200 เมตร
โอ้200 เมตรม้วนเดียวก็1,000 บาทเนาะ
ม้วนมันแค่400กว่าบาทเอง 200
ม้วน 400 บาทเองแล้วก็ท่อเมนเส้นหนึ่งแค่นั้นแหละจบเลยแล้วก็ปั๊มก็มีแหล่งน้ำก็ใช้ได้เลยอย่างนี้ฮะ นี่ก็ถือว่า
มันไม่ต้องมันต้องเราเป็นท่อหัวหวีเราต้องใช้เมนสองเส้นเราต้องใช้เมนเยอะ
อ๋อถ้าเป็นหัวบีนี่มันต้องเดินซอยอย่างที่ทำแบบสวนทุเรียนนะมันต้องเดินซอยเดินอะไรเยอะ
ใช่เรา
แต่ถ้าอย่างนี้นี่มีเมนเส้นเดียวแล้วก็อัดออกซ้ายฝาเลย
ต้องเดินเยอะ ใช่
นี่มันก็พุ่งไปอย่างนี้เลยโอ้โห
ไอ้ร่องยาวอะยาวอยู่ข้างละ30
แจ๋วเลยนะ
เมตรนะ
อ๋อระยะนี่ก็คือฝั่งละ 30
ร่อง ร่องยาวอะนะ 70 เมตร
ร่องยาวอ๋อร่องยาวนี่30ก็แบ่งครึ่งก็15 15นะ
ไม่ใช่ร่องยาว70
อ๋อร่องยาว70
แบ่ง 30
อันนี้คือ 15 30 เมตร
ประมาณ30ไปถึงจะถึง 60
นี่กี่ประตูเนี่ยประมาณ1 2 3 4 5 6 7 8 9ประมาณ10ประตูใช่ไหม
10 กว่า
11โอ้แพงนู่นเหรอ
มีตรงนี้มันสั้นหน่อยนึง
อ๋อตรงนี้สั้นหน่อยโอ้มีฝั่งนู้นด้วยเหรอ อ๋อไม่ใช่เอาเปิดตรงนี้โซนเดียว
เออ ไม่ใช่ตัวนู้นแหละตัวนู้นเราแหละ
ประมาณ10กว่าประตูเนี่ยฮะ ก็เปิดแล้วได้น้ำหมดแต่ถ้าอยากได้แรงเราเร่งเครื่องหน่อยไหม
ใช่ใช่
มันก็พุ่งได้ไกลขึ้นไปเดิมอีกเนี่ย
อันนี้มันเป็นเครื่องปั๊มน้ำมัน
อันนี้เป็นน้ำมันโห
เดี๋ยวว่าต้องเป็นไอ้นั่นก็แรงเหมือนกันไอ้เป็นไอ้ไฟฟ้าปั๊มเนี่ยตัวแรงก็แรงเหมือนกันติดเขาใช้
อ๋อ เนี่ยทุเรียนก็ออกอย่างนี้แล้วนี่ก็แตกอยู่นี่ทุเรียนก็ใช้ได้ฮะ
หนักแรง
นี่มีการเดินยอดแล้ว นี่ฮะเดินยอดดีแต่อาจจะน้ำเยอะไปด้วยซ้ำเนี่ยยังจุดๆแล้ว <laughs> ความชื้นมันจะเยอะใบออกจุดหน่อย
มีบางต้นเนี่ยกินมากกินน้อยแล้วแต่
ใช่เพราะว่าเฮ้ยมันก็โอเคนี่มะละกอก็ฝั่งนี้ปลูกก่อนนะมันก็โตก่อนแล้ว
ใช่
นี่ฮะถือว่าได้ผลนะพริกเผือกโหนี่ฮะใช้ได้เลยดกอยู่ นี่ฮะก็ถือว่าโอเคก็คือน้ำพุ่งนี่พี่ให้ประมาณกี่วันครั้งอะ
โอ้ยดีที่ผ่านมามันประมาณ4 วัน 5 วันครั้งหนึ่ง
อ๋อ4 วัน 5 วันครั้งนึงก็ให้ทั้งหมดเลยทั้งแปลงเหมือนกัน
ถ้าว่าบางทีวันไหนไม่6
ได้กินน้ำเหมือนกันนะ
วันไม่ถึงเกือบ6 วัน 7 วันถึงเกือบอาทิตย์บางที
6วัน 7 วันเลยเหรอโอ้โหนี่ดูแตกยอด
มี
นี่ฮะทุเรียน
ดู เรามาดูตรงนู้นตรงนู้นน่ะแตกดี
โอ้ ฝั่งนู้นน้ำพุ่งเนี่ยใช้ระบบน้ำพุ่งมาตั้งแต่ปลูกกี่เดือนแล้ว
เริ่มแรกอะตอนนี้ประมาณ6 เดือนแล้ว
6 เดือน
6 เดือนเกือบ7 เดือนแล้วมั้งเนี่ย
ก็เพิ่งจะมาให้น้ำได้เดือน2 เดือนนี้เนาะ ใช่ไหม
ให้น้ำมาเออใช่ให้น้ำมาประมาณ2 เดือน
2 เดือนนี่ฮะก็เป็นระบบน้ำพุ่งที่
2 เดือน2 เดือน
ดูแลสวนนี้มาที่ปลูกมา6 เดือน7 เดือนเนี่ยก็ถือว่าเนี่ยได้ขนาดนี้ฮะดู มีลูกแล้วมีแล้วนี่ใช้ระบบน้ำพุ่งเลยของพี่มะนี่ฮะทุเรียนอันไหนที่แตกก็แตกพุ่มเลยนี่ฮะโห ดูสวยมากเลยมะละกอก็โตแล้วนี่ ปลูกทุกอย่าง มะละกอกล้วยส้มเลย <laughs> มีมะละกอแล้วก็ฝรั่งพริก ทุเรียนนี่ฮะโหนี่สลับกัน ก็ถือว่า
ดูฝรั่งฝรั่งกระดก
โหดกนี่เนาะต้นนี้ดอกเต็มเลยห่อแล้วอะไรแล้วเนี่ยโหอันนี้สวยเลยทุเรียนเป็นลำแพนเลยเนี่ยฮะอ๋อ
น่าดูเลยดู เปิดดอกแล้ว
นี่โหน้ำขนาดนี้เปิดขนาดนี้น้ำเจิงในร่องบานเลยนี่
นั่นในขณะนี้นะเปิดแค่โอ้โห ใช้เวลาอยู่ที่เกือบ2
ถึงว่า
ชั่วโมงแล้วตอนเนี้ยปิด2 ชั่วโมงแล้ว
อ๋อนี่2 ชั่วโมงใช่ไหมให้น้ำร่อง2 ชั่วโมงอะ
แปลงนึงอ่ะ
ดูว่าโหแต่ให้2 ชั่วโมงก็อยู่ยาวเลยอะแบบมันชื้น
ใช่นี่เป็นอาทิตย์เลยนะที่ถ้าว่ามาติดงานมีก็อาทิตย์หนึ่ง
นานอยู่เป็นอาทิตย์เลยดูทุเรียน โอ้ยแตกสวยเลยนี่โอ้โห ใช้ได้ฮะนี่ระบบน้ำพุ่งทั้งแปลง
นี่ เหลือขนาดหันมาข้างหลังก็ฝรั่งต้นเล็กๆกระดอกนู้นขนาดต้นอยู่ตรงนี้ดอก
นี่ ไหน โอ้นี่ฮะนี่ดูดอก โอ้ยดกมากนี่ฮะ ก็จะได้ฝรั่งแล้วอันนี้หมากนะชุดนี้เป็นหมาก
ชุดนี้มันเป็นกำลังใส่หมากไว้
อ๋อแต่ยังไม่ได้ใส่อะไรทุเรียน
เดี๋ยวจะใส่ ฝรั่งไว้ตรงกลาง
เดี๋ยวเดินเหยียบแล้วก็เอง
มะละกออยู่ตรงนี้อีกโอ้โหถอยหน้าถอยหลังลืม
อ๋อนี่มีมะละกออีกฮะก็ถือว่าโหเป็นส่วนผสม สวยมากนี่ฮะแล้วก็เป็นระบบน้ำพุ่งที่ให้ ต้นไม้เนี่ยเติบโตได้ขนาดนี้เลยนี่ฮะดูระบบน้ำพุ่ง อย่างนี้เลยฮะ6 เดือนฮะที่เขาอยู่มาเนี่ยเติบโตเป็นมีลูกแล้วมีดอกแล้วนี่ฮะโอ้สุดยอดเลย <coughs> น้ำเจิ่งหมดแล้วท่วมหมดแล้ว <laughs> เยอะมากนี่ฮะ อันนี้เป็นต้นเสาวรสนี่ฮะ ก็เสาวรสขึ้นตรงนี้อีกโอ้ทำเป็นรั้วไอ้ เขาเรียกอะไร รั้ว นะ เป็นค้างเป็นค้าง เสาวรสนี่ก็เป็นมะระขี้นกโอ้โหมีทุกอย่างจริงๆนะฮะชิมน้ำพริกได้เลยมะระขี้นกนี่ฮะ โอ้โหทุกอย่างจริง
องุ่นยังไม่
มีองุ่นก็มีนะฮะลงมาแล้วนะองุ่น
ได้ทำร้านได้เลย
ยังไม่ได้ทำร้านให้เนี่ยพริกอันนี้พริกอะไรอะไม่ยาวๆ
อันนี้พริกอ่อน
โอ้พริกอ่อน โอ้โหเนี่ย ครบเลยแปลงนี้ <laughs> ไหนๆก็มาแล้วอัปเดตให้เพื่อนดูด้วยฮะนี่ฮะเป็นระบบน้ำพุ่งที่ เหมือนเขาว่าเราต้นทุนเรื่องการเดินท่อน้อยหน่อยมันก็
ใช่ใช่มันลดต้นทุน
ถามว่าใช้ได้ลดได้นะฮะก็จน ทุเรียนเงาะทุเรียนฝรั่ง มีผลผลิตพริกมีผลผลิตแล้วนี่ฮะดกเลยใช้ได้เลยนี่ฮะ โอ้อันตรงนี้แรงแสดงว่าไม่มัน
อันนี้มันท่อนตอนนี้มันสั้นไง
อ๋อถ้าตอนไหนสั้นมันจะพุ่งแรง
มันได้หลี มันไม่ได้หลีต้องมันสั้นเข้ากันก็หลีตัวพอเป็นตัวไปเปิด
อ๋อไม่ได้หลีใช่ไหม อ๋อ เนี่ยมันจะได้พริกเต็มๆเลยแล้วลงมาแล้วตรงกลางที่พี่มาบอกมันก็ชนใบชนพุ่มแล้วมันก็ได้กินเหมือนกัน
แล้วก็ลง ถ้าเราต้องการน้ำมากเราก็ใช้เข็มตุ
แล้วก็ใช้เข็มตุให้มันตรงโคนหน่อย
เพิ่มไปเนี่ยเข้ามะละกอนะอย่างมะละกอกระโตของคน
ตุเข้าโคนหน่อย
ฝรั่งแต่ว่าเดี๋ยวจะลองวางนี่ระบบหัววิ่งมินิอยู่
หัวระบบมินิตรงโคนเลย
ทุกคนนี่ฝรั่งเลย
ทีนี้มึงจะตีข้างในเลย
ใช่มันต้องมาตีไปทั่วนะ
คือไม่ต้องใช้สายเสียบเข้าไปแค่นี้เลยประหยัดด้วยใช่ไหม
ไม่ต้องใช้สายใช้ตัว
แล้วมันจะตั้งอยู่ได้เหรอ
ได้
อ๋อมันตั้งได้อะลองแล้วใช่ไหม
ลองให้เดี๋ยว
อ๋อลองแล้วฮะก็คือตั้งได้อะไรได้นี่ฮะ อันนี้ต้นสาคูนี่ฮะก็เดี๋ยวผมจะเอาพันธุ์ไปปลูกนี่ฮะสาคู หายากแล้วนะครับสาคูนี่ฮะ ยอดไอ้หน่อนี่ต้มกินได้แล้วแก่แล้วเนี่ยสาคู วันนี้ก็พามาอัปเดตพามา เที่ยวมาชมสวนของพี่มะที่ปลูกแบบสวนผสมก็ใกล้ๆ จะเห็นผลบ้างในบางพืชแล้วอย่างตัวฝรั่งโอ้โคตรดกเลยดอกนี่ต้นนิดเดียวแต่ดกมากเลยฮะดอกฝรั่ง ดูดอกทั้งนั้นเลย ดกจริงๆฮะก็ในช่วงโควิดก็มาเดินสวนอย่างนี้ก็ถือว่าถ้าเรามีสวนแบบสวนผสมมีครบอย่างเงี้ยโอ้ภูมิใจเลยนะมาได้กินทุกอย่างเลยนี่ฮะพริกก็มีฝรั่งก็มีทุเรียนแล้วก็เติบโตอะไรเงี้ยมันก็ได้อยู่ดีไม่มีตัว ไอ้นี่กับอีกแตงโม <laughs> เนี่ย โอ้ก็ พาเพื่อนมาชมมาดูแนวทางในการสร้างสวนในพื้นที่ที่น้ำน้อยแล้วก็เดินระบบน้ำแบบต้นทุนต่ำ เราก็ อยู่ได้ทุเรียนก็เติบโตได้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางที่ ถ้า FC สนใจอยากทำตรงนี้ก็เอาไปประยุกต์ปรับใช้ใน สวนได้นะตรงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางหนึ่งช่องทางที่ทำแล้วเห็นผลว่าเนี่ยมันเขาปลูกมา6 เดือนเริ่มให้น้ำมา2 เดือนต้นไม้เขาเติบโตได้ในระบบน้ำพุ่งก็ถือว่ามันก็ตอบโจทย์แต่ว่าถ้ามันไม่ได้ผลเนี่ย2 เดือนเนี่ยมันก็ต้องมีเสียหายบ้างมีตายบ้างมีอะไรบ้างใช่ไหมแต่ตอนนี้คือของเขามีลูกแล้วมีดอกแล้วเดี๋ยวพี่มาจะลองใส่หัวมินิให้ดูที่ว่า เจาะแล้วใส่เลยตรงโคนมันจะตีเหวี่ยงได้แค่ไหนนี่ฮะก็ใช้มีดเจาะแล้วก็เสียบลงไป มันจะมีที่เสียบขยายเนาะ พอเสียบปุ๊บ มันจะ หมุนใช่ไหม
หมุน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 
นี่พอเสียบแล้วรูมันจะใหญ่ เดี๋ยวลองดูนะว่ามันจะหมุนได้ไหม หัวเขายังไม่ค่อยดี <laughs> หัวมันฝืดหัวมันฝืดใช่ไหม
โอ้โหไม่ได้ใช้งานเลยนะ
อ๋อหัวไม่ได้ใช้งาน
เดี๋ยวนี้ตัวเก่าตัวเก่า
เดี๋ยวลองดู นี่ฮะพอเสียบปุ๊บ ระดับการพุ่งมันก็จะ ลดลงหน่อยเนี่ยแต่มันตีหมุนแล้วเห็นไหม ตีหมุนแล้วนี่ฮะตีหมุนแล้วเห็นไหม ก็เหวี่ยงอยู่ที่โคนแล้วนี่ฮะโอ้ไม่ต้องไปปักหลักเลยนี่ฮะก็คือเหวี่ยงแล้วนี่ฮะ ถือว่าโอเคแล้วแค่นี้ก็ได้
ไม่ได้นะเราต้องการใช้ใกล้แล้วก็ใส่นี้เราใส่ตรงกลางเราก็ได้นู้นได้นี้
บริเวณโคนแต่น้ำพุ่งก็ยังพุ่ง อ๋อใช่แล้วสมีมันก็โอเคนะพอดีต้นเลย
นะเนี่ยรัศมีเนี่ยรัศมีเข้ามาที่นี่นะเนี่ยนะ
โอ้ใช่ใช่
เห็นไหม
โอเคเลยนะ เฮ้ยไกลเหมือนกันใช้ได้เลยฮะก็ถือว่าประหยัดนะ
ก็เราอยากได้อีกก็มาใส่ตรงนี้
ถ้าอยากได้ตรงไหนความชื้นเพิ่มแล้วก็ใส่เป็นจุดๆไป
คือก็มันก็ไม่แพงนะตกตวง2 บาท 50 สตางค์
2 บาท 50โอเคเนาะ
แล้วก็ลองมาตุสายอะไรก็ได้มันมีตัวตู้เอาเข็มเอาอะไรลวดไปก็ได้ดูแล้วกดไปกดไปเลย
ตัว อ๋อมีตัวโตแล้วก็ใส่หัวไปเลย นี่ฮะก็ถือว่าโอเค
กดก็อยู่เนี่ยไม่เป็นไรหลุดก็ไม่หลุดต้องนอกเราดึงอ่ะ
นะ
ดึงก็ไม่หลุด
คือสำหรับปลูกพืชหลายๆอย่าง
เนี่ยดึงก็ไม่หลุดต้องนอกเราดึงปึ๊ดก็หลุด
อ๋อต้องดึงแรงหน่อยแต่มันก็อยู่ได้ในระดับแรงดันของน้ำ นี่ฮะก็หมุนสวยเลย ใช้ได้นี่ฮะถือว่าโอเคใช้ได้ตอบโจทย์
เราก็จะพลิกสายให้ที่เราต้องการว่าเราต้องฝังสายยังไงให้ดีค่อยๆแหย่ให้มันจะได้ตั้งได้สวย
อ๋อนี่ฮะก็ถือว่าตอบโจทย์เลยนะแบบนี้ ใช้ได้เลยสำหรับระบบการให้น้ำแบบนี้อันนี้สำหรับ ชาวสวนหรือว่าทำร่องอย่างเงี้ยผสมผสานก็ทำระบบน้ำแบบผมพี่มาได้เป็น คือครับว่า เป็นแนวทางให้ได้ตรงนี้ฮะก็จะได้ลดต้นทุนเรื่องการเดินท่อเดินอะไรแล้วก็ท่ออะไรยังพับเก็บได้ถึงเวลาเราอยากเดินเมนจริงเราก็ค่อยมาฝังทีหลังก็ได้ใช่ไหม
เนี่ย
ตรงนี้ไม่ได้เสียหาย
อย่างเงี้ยมันจะทำได้แล้วไม่ต้องเสียหายเนี่ย
เดี๋ยวให้ดู
อย่างเงี้ยเราอยากให้เข้าโค้ดเนี่ยนะเนี่ยเข็มเนี่ยนะ แล้วก็
อยากให้เอาโคนนี่พี่ใช้เข็มจิ้ม
เนี่ยนะน้ำไปแล้วเนี่ย
อ๋อน้ำเข็มจิ้มที่ตรงโคน ปุ๊บนี่น้ำก็ไปแล้วน้ำก็ไปตรงโคนแล้วถ้าตรงไหนมันพุ่งไม่โดนนะเราก็จิ้มหน่อย
น้ำไปโคนแล้วใช่ ใช่ก็จิ้มไปก็น้ำเขาออก
อ๋อ
เขามีรูตันรูไหนตันเราก็ใช้เข็มช่วย
เราให้เข็มช่วยเดินดูหน่อยแค่นั้นเองมันก็สำหรับ
ใช่มันบางครั้งมันก็มีมั่งเราต้องการให้ละเอียดให้สวยงามแล้วก็เสียเวลาตัวเราหน่อยนึง
อ๋อใช่เพราะมันต้องดูอยู่กับสวนแล้วก็ต้องอยู่อยู่แล้วต้องเดินอยู่แล้วไม่เดินไม่ได้เดี๋ยวไม่
เนี่ยปล่อยน้ำไปไหนก็ได้แล้วเนี่ย
ใช่ต้องเดินอยู่แล้วถ้าเราไม่เดิน
ตรงนี้ได้
ต้นไม้เราก็ไม่ได้ดูแลอันนี้เราก็ต้องเดินมาดูแลนี่ฮะ นี่ว่าเข้าโคนแล้วความชื้นก็โอ้โห ถือว่าใช้ได้เลยฮะ
เขาจะพุ่งโดนบ้างไม่โดนบ้างก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวนี้น้ำมาให้เข้าโคน
เพราะละอองฝอยอะไรมันก็โดนนะ
ใช่ลมมันพัดไปพัดมา
ใช่เนี่ย ถือว่าโอเคเลยนะ เป็นหนึ่งแนวทางให้เพื่อนๆนะครับก็ยังไงก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับเป็นการอัปเดตระบบน้ำพุ่งของสวนพี่มะกับแปลงทุเรียนแปลงอะไรหลากหลายนี่ฮะก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ